สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ เป็นดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภนี้คือท่านที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากนะคะ ของท่านเองแล้วก็ท่านก็เคยผูกดวงชะตาหรือว่าดูดวงกับนักโหราศาสตร์มาแล้ว แล้วท่านมีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพเรือนของท่านเอง ระบุได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือชาวลัคนาราศีพฤษภมีตัวแทนของท่านเอง นักกษัตริย์เป็นวัวนะคะ เลขก็เป็นเลขหกนะคะ ดาวศุกร์ธาตุก็จะเป็นธาตุดินนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเรามาดูที่เลขแปดนะคะ ดาวราหู ในเรื่องของการเงินดูที่เลขสี่ดาวพุธ ในเรื่องของความรักเราดูที่เลขสามดาวอังคาร ในเรื่องของครอบครัวเราดูที่ดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง ในเรื่องของโชคลาภเราดูที่ดาวพฤหัสเลขห้านะคะ เรามาดูลักษณะอุปนิสัยคร่าวๆนะคะของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ ลักษณะคร่าวๆนะคะ สังเกตได้ว่าชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ใจดี มีลักษณะเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าฟังชวนฟัง เสียงน่ารักไพเราะนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ถ้าต้องการแรงงานในเรื่องของการเก็บเกี่ยว ในเรื่องของการทำงานเกษตรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรียกใช้ชาวราศีพฤษภได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นกลุ่มแรกบุคคลแรกเลยนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ด้วย ชาวราศีพฤษภนะคะ รักทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ดูดีทุกอย่าง แล้วก็ลักษณะเด่นนะคะ แล้วก็ ดูภายนอกนะคะ สิ่งต่างๆแล้วเนี่ย ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ดูดี น่าพึงพอใจแก่ผู้พบเห็นนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภ มีเหมือนกับมีพลังบางอย่างนะคะ กระตุ้นให้บุคคลภายนอกรู้สึกว่าชาวราศีราศีพฤษภเนี่ย ดึงดูดแล้วก็โดดเด่นนะคะ แล้วก็สัมผัสได้ว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ดูดีลักษณะดูดีนะคะ อืม มาดูนะคะ ดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนตุลาคมนะคะ วันที่ เก้า ตุลาคมจะมีดาวอังคารนะคะ โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ราศีมีนเป็นภพลาภะของชาวราศีพฤษภนะคะ ภพลาภะก็จะหมายถึงการได้รับโชคความสำเร็จการได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่ อำนาจที่อยู่เหนือดวงชะตาเจ้าชะตานะคะ วันที่สิบตุลาคมจะมีดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ราศีกันนี้เป็นภพปุตตะของชาวราศีพฤษภนะคะ ภพปุตตะ ก็จะหมายถึง เรื่องน่ายินดีเช่นการกำเนิดการได้บุตรความบันเทิงเริงใจรวมถึงการได้โชคลาภที่ไม่คาดฝันนะคะ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมจะมีดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีตุลราศีตุลนี้เป็นภพอริของชาวราศีพฤษภนะคะ ภพอริก็จะหมายถึงศัตรูอุปสรรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงภาระหนี้สินการเสียทรัพย์ความทุกข์ต่างๆวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม จะมีดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ราศีกันก็คือ ภพปุตตะนะคะเรื่องน่ายินดีหรือว่าการกำเนิดการได้บุตรความบันเทิงเริงใจรวมไปถึงโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะคะ ก็ สังเกตได้ว่านะคะก็มีดวงดาวที่โดดเด่นนะคะคือมีดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะเลขสี่กับเลขหกนี้โดดเด่นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะก็ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะแต่ละบุคคลแต่ละขั้นนะคะอาจจะมีตัวเลขที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะหรือว่าได้รับคำแนะนำแล้วก็ไปจับคู่เอาเองนะคะในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเรามาดูพื้นดวงชะตานะคะโดยรวมคร่าวๆของชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงานดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะทุกๆท่านดาวการงานของท่านยังคงเดินเป็นปกติอยู่ในภพตนุตัวตนของท่านภพวาสนาของท่านนี้แล้วก็เดินเป็นจังหวะจากโคนที่ดีนะคะส่งผลในทำให้ ทำให้ในเรื่องของการงานผลงานของท่านดูยอดเยี่ยมโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะหาที่ติไม่ได้เลยทีเดียวในเรื่องของความสำเร็จ มาจากการทำงานนะคะ อาจจะมีตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นนะคะหรือว่าการได้รับการยอมรับจากทุกๆฝ่ายทุกๆด้านนะคะหรือการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานก็เป็นได้นะคะส่วนดาวพฤหัสเนี่ยยังคงเดินครองอยู่ในตำแหน่งภพมรณะร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์นะคะก็ส่งผลทำให้ ชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความสุขความเบิกบานใจอาจจะ ลดน้อยถอยลงนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะคะแล้วก็เหมือนฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมนะคะก็เพิ่มความเครียดความตึงเครียดให้กับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีแรงกดดันจากผู้ใหญ่ที่ทำงานนะคะเข้ามานะคะเร่งงานหรือว่ามอบหมายงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็ สำหรับ คนที่ มี ดาวเป็นอรินะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการมีคนคอยใส่ร้ายใส่ความนะคะเลื่อยขาเก้าอี้ในเรื่องของการทำงานนะคะแต่ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภอย่าระแวงหรือว่าใส่ใจเลยนะคะเพราะว่า คนเหล่านี้น่ะจะทำให้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะมองใน แง่ดีนะคะในด้านดีแล้วก็ ส่วน สิ่งใดนะคะหรือว่าการกระทำใดๆที่เขา จับจ้องจดจ้องจะทำร้ายท่านเนี่ยก็รับรองได้ว่าดาวพฤหัสนะคะจะช่วยเหลือท่านนะคะ ในเรื่องของการเงิน สำหรับเรื่องการเงินของชชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย การเงินของท่านเดินวิปริตผิดปกติแล้วก็เดินถอยหลังมาอยู่ภพปุตตะครองตำแหน่งเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยหลังจากวันที่สิบ ดาวดวงนี้นะคะคือ จะส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของท่านนะคะมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็มีการใช้จ่ายออกไปเกี่ยวกับลูกหลานบุตรหลานบริวารของท่านเป็นจำนวนมากหนึ่ง แล้วก็นับได้ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีพละกำลังที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้ ชาวราศีพฤษภเนี่ย อาจจะ ได้รับพลังจากดวงดาวนะคะในเรื่องของการโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไร นะคะมีพลัง แล้วก็มีโอกาสได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะคะหรือได้รับรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะคะแล้วก็ อาจจะได้มาแล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายไปนะคะเป็นการใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินเก่าๆนะคะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภวางแผนในการใช้จ่ายเงินนะคะแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะอย่า เมื่อได้รับ โชคลาภหรือว่าเงินก้อนใหญ่มาเนี้ยก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อ หนุนดวงชะตาหรือว่าต่อยอดนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ในเรื่องของความรัก ดาวความรัก ของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยความรักของท่านนะคะอาจจะมีการดาวความรักของท่านยังคงเดินวิปริตผิดปกติแล้วก็เดินถอยหลังอยู่ในภพลาภะส่งผลทำให้ในเรื่องของ คู่ครองคนรักของท่านนะคะ ใครที่มีคนรักเก่านะคะ สำหรับคนโสดนะคะที่เคยคุยกันหรือว่าพบเจอกันนะคะเป็นคนรักเก่าๆนะคะ คนเก่าๆเนี่ยจะกลับมาคุยกลับมาพูดนะคะ กลับมาสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนกับว่า เขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ความวุ่นวายความตึงเครียดนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหรือว่ากลับมาสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักในอดีตครั้งเก่าก็เป็นได้นะคะอันนี้คือสำหรับคนที่มีคนรักเก่านะคะ สำหรับในเรื่องของ การ ที่มีแผนหรือว่าวางแผนการจูงมือกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่ได้เลิกราหย่าร้างกันนะคะเป็นคู่กันในปัจจุบันนี้ก็ควรจะมีแผนวางแผน มีโอกาสในการไปเที่ยวหรือว่าไปทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อจะแก้เคล็ดในเรื่องของ การเดินวิปริตผิดปกติของดวงดาวนะคะ ส่วนในเรื่องของวาสนา วาสนาโชคลาภนะคะของชาวราศีพฤษภเนี่ยคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสมีการเดินถอยหลังนะคะอยู่ในภพ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะคะข้ามไปภพปุตตะเนี่ยอยู่ภพลูกหลานบริวารส่งผลทำให้ ท่านนะคะชาวราศีพฤษภมีความสุข กับการใช้ชีวิตร่วมกับบุตรหลานนะคะเครือญาติของท่านคนในครอบครัวของท่าน คนในปกครองของท่านนะคะประกอบไปด้วยกับในเรื่องของการเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยดาวการเงินส่งผลทำให้ ชาวราศีพฤษภมีการใช้จ่าย ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะเกี่ยวกับบุตรหลาน ลูกหลานของท่านนะคะแล้วก็ ตำแหน่งของดาววาสนาเรื่องของการเงินตกอยู่ในตำแหน่งเป็นนิจด้วยแล้วก็ยังคง ทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยถึงแม้จะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งเก็งกำไรได้มานะคะก็มีการนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานครอบครัวของท่านนะคะก็อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ ก็ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ อาจจะไม่ได้มีไว้เก็บออมไว้นะคะอาจจะพอจ่ายหรือว่าจ่ายในเรื่องของหนี้สินเก่าๆนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงโดยรวมนะคะคร่าวๆผูกดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่เป็นสมาชิกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ยังติดตามผลงานกันอยู่นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงคร่าวๆประมาณนี้นะคะท่านใดนะคะที่ ต้องการนะคะ เจาะลึกดวงชะตาของท่านนะคะแนะนำให้ไปผูกดวงชะตากับหมอดูนักโหราศาสตร์นะคะตาม ที่นักโหราศาสตร์นะคะมีชื่อเสียงหรือว่าที่น่าไว้ใจนะคะทุกวันนี้นะคะค่าครูก็ไม่ได้แพงมากนักนะคะก็ลองไปผูกดวงชะตานะคะเจาะลึกเจาะดวงชะตาของท่านเฉพาะนะคะว่า ท่านมีปัญหาอะไรนะคะในดวงชะตาของท่านนะคะแล้วก็เน้นๆในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ